สวรรค์เทียนเหมือนซานมหัศจรรย์ธรรมชาติที่จางเจียเจี้ยประเทศจีนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านยินดีต้อนรับทุก user นะคะวันนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะที่จางเจียเจี้ยจางเจียเจี้ยประตูสวรรค์นะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะแล้วแม่อังจะอัปเดตโปรแกรมทัวร์ในส่วนของจางเจียเจี้ยให้นะคะวันนี้ถ้าในโปรแกรมจางเจียเจี้ยมี3โปรแกรม ของโปรแกรมจางเจียเจี้ยนะคะมี3โปรแกรมเนาะแต่ก่อนอื่นค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว เดี๋ยวรอกระดิ่งเนาะกระดิ่งนะคะเดี๋ยวรอกระดิ่งนะคะสั่งไปแล้วค่ะสั่งไปแล้วแล้วก็เอามาลงในตะกร้าด้วยถ้าใครอยากได้กระดิ่งเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ยาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านยินดีต้อนรับทุกๆ user นะสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักจางเจียเจี้ยค่ะจางเจียเจี้ยประเทศจีนทำไมจะต้องไปจางเจียเจี้ยนะคะที่นั่นมีอะไรนะที่นั่นมีอะไรน่าสนใจไหมเดี๋ยวแม่อังเล่าให้ฟังเนาะก่อนไปแม่อังขออนุญาตฝากโปรแกรมทัวร์นิดเดียวนะฝากโปรแกรมทัวร์นิดเดียวนะตอนนี้ค่ะมีอยู่3โปรแกรมอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอเคมีอยู่3โปรแกรมนะคะจางเจียเจี้ยมีอยู่3โปรแกรมทุกคนค่ะอันนี้ นะ จางเจียเจี้ยบินตรงจางเจียเจี้ยสวัสดีค่ะไม่เป็นไรสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ